ครับผมสำเนียงพิชัยวันศรีจะมาพูดเรื่องสิ่งก่อสร้างของพีระมิดครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
พีระมิด เป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีจุดยอดรวมอยู่ที่เดียวกัน โดยแต่ละด้านจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมประกอบ
อารยธรรมในยุคโบราณหลายแห่งในโลกมีสิ่งก่อสร้างรูปพีระมิด โดยพีระมิดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือพีระมิดในอียิปต์ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์ โดยพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดคือมหาพีระมิดแห่งกิซา ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณและเป็นสิ่งเดียวที่ยังอยู่มาจนถึงปัจจุบัน องค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของพีระมิดคือ หินทราย ซึ่งหินทรายดังกล่าวจะมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก ต้องใช้แรงงานคนนับแสนในการสร้างพีระมิดแต่ละองค์ โดยใช้เวลาในการสร้างไม่ต่ำกว่าสิบปี นอกจากนี้ยังมีพีระมิดของชาวนูเบีย ซึ่งขนาดเล็กกว่าและอยู่ทางใต้ของอียิปต์และชาวเมโสโปเตเมีย ซึ่งมีพีระมิดในรูปแบบของตนที่เรียกว่า ซิกกุรัต ในยุคปัจจุบันมีสิ่งก่อสร้างพีระมิด เช่น พีระมิดกระจกที่อยู่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ในปารีส พีระมิดคูฟู นิยมเรียกกันโดยทั่วไปว่ามหาพีระมิดแห่งกีซา เป็นพีระมิดในประเทศอียิปต์ที่มีความใหญ่โตและเก่าแก่ที่สุดในหมู่พีระมิดทั้งสามแห่งกีซา เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์คูฟู แห่งราชวงศ์ที่สี่ ซึ่งปกครองอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสคริสตกาลหรือมากกว่า สี่พันหกร้อย ปีมาแล้ว เพื่อใช้เป็นที่เก็บรักษาพระศพไว้รอการกลับมาคืนชีพตามความเชื่อของชาวอียิปต์ในยุคนั้น มหาพีระมิดนี้ได้รับความยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และเป็นหนึ่งเดียวในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันครับ